กินนมหมดแกลลอนยัง
ยังเลย
พอแล้วไม่ต้องกิน
มีนมหลายประเภทนะคะ แต่ถ้าสะดวกเป็นกล่องค่ะ ดูดไปโรงเรียนทุกเช้า
ก็เอาหลอดใส่แกลลอนแล้วก็ดูดแล้วก็ฝากแม่กลับ
เคยแต่แบบขวดใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ถ้าจะนิสัยแบบนี้
แล้วใส่หลอดแล้วก็ดูด
คือพี่เขารอแล้วอ่ะ
ขวด20ป่ะขวด20กว่าบาท
ประมาณนี้
ต่อบ๊ายบาย
กินแล้วนมสูงอะ
กางเกงสั้นนะ
ดู
เต้นเต้น เต้นเลย
เต้นแล้วเต้นโชว์ ปั๊บปาดาป้า
อะ
เนี่ยเชื่อให้ทำอะไรก็เชื่อน่ารัก
ป้าอะไร
วิดีโอป่ะ
ป้ายอ
วิดีโอ
นี่
รู้ตัวเองด้วยบายอ
Wonderful
เต็มตัวจริง
โอเค
คุยกับกล้อง
ก็โอเคอะ
โอเคน่ารัก
นี่กล้องการุณหรือกล้องสหรัฐคะ
โอ้
นี่ โอ้แค่แอปจะเล่นมุกอย่างนี้
ทีหลังแต่มุกฝนนะ
มีอะไรนะตัดอะไรนะมุกไปตัด
อุ้ยเยอะอะคือแบบสมองแล่นมากอะแบบ
เยอะเยอะเยอะจริงเยอะจริง
สมองแล่นใช้คำว่าสมองแล่น
สมองแรก
วันที่ 14 นี้นะคะ ชาวสระบุรีนะคะ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็มาเจอแอปได้นะคะ มีแอป พี่แอม พี่เนส พี่กวางค่ะ ใช่สองหนุ่มสองสาว <laughs> ลิ้นพันกันมากเลย
แล้ววันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์ค่ะ
นี่ก็ชงจัง
ต้องชงต้องชง
งานแถลงข่าว
เออาร์
ฟุตบอล ระหว่างแกมมี่กับ RS ร่วมมือกันนะคะไม่เป็นสักขีพยานให้เขา
โอเคพยาน
เอานี่กล้องนี่นะ
โอเคบ๊ายบาย
ค่ะกล้อง
วิดีโอนึก
การุณหรือกล้องสหรัฐเนี่ย
แม่
อีกแล้วเหรอ
มีกล้องไหน